คนใดอ่ะคนใดน่ะ
ร้านค้าขายของที่กับเนี่ย
ที่ว่าอยู่ต้นไม้ข้างนอกพุ่นอ่ะ
คนรับงานสอนอนั่นน่ะ
อันที่ว่ารถกระพูดน่ะ
เออ
อันที่มาขายปลาหมึกย่างน่ะ
แม่ คนรับงานของสอนอ
เอาคือมามามาขายของน่ะ
มันบ่มีงาน
บ่ไปฟ้องเขาดิ
ฮะ
บ่ไปหาฟ้องเขาดิ
โอ้ยบ่ย้านหรอกฟ้องเรื่องอะไร มันรู้จักกับมึง
หืม
มันรู้จักมันเอิ้นมึงพี่น้อยพี่น้อย
เออมันก็บ่บอกผมซะน่ะ
โอ้ยบอกหยังเนาะ
ฮะ
มันรู้จักชื่อกูอยู่มันพอไหน เอิ้นชื่อกูอยู่นะ
อืม
ก็คือเขา เรารู้จักเขานั่นล่ะเด้อ
ผมก็เลยไม่รู้ว่า
ผมเลยไปถามเงินค่าไฟนะมัน
เออ
คนรับงานสอนออยู่บ้านไผ่
เขาอยู่บ้านไทยบ่เลย
คนรับงานสอนออยู่บ้านไผ่สำนักงานบ้านไผ่ รู้จักกับมึงว่าเอิ้นมึงว่าอย่างน้อย น้อยระเบิดหลอด
ฮะ
ว่ามึงน้อยฉายาน้อยระเบิดหลอด
<laughs> น้อย
เตอร์นะ คือจะต้องน้อยอยู่ตรงนี้
เราไม่เห็นหน้า
ระเบิดหลอด
เราไม่เห็นหน้าได้เห็นหน้าจำได้อยู่
โอ้ยน่าน้อยระเบิดหลอด ว่ารู้จักกับมึง
ก็ไปเบิ่งในคลิปน่ะถ่ายไว้อยู่
จ้าผม เอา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 ดูมึงเนี่ย
หรือบ่สนใจ
ผมก็สนใจเลย เอามารับงานเขาผมสนใจเลยล่ะ
ญาติ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ลอง
ทาง PD PLUS YouTube นะครับ
ซื้อ นางบอกไม้บอกมัมนะ
เรื่องหยัง
สอนอบ่ได้ซื้อ
เรื่องหยัง
บักที่หยด
ที่หยุดสาม มันถูกอยู่แล้ว เสียอย่างคนละล้านเลย เสีย ผมก็ล้านหนึ่งเป็นล้านหนึ่งได้เสียเวลาเด้
อ่า
ไป เรียกสามเที่ยวที่เที่ยวน่ะ
อ่า
เสียเวลาอีกบุกเยอะเนี่ย มือหนึ่งเด้
ค่าเสียโอกาสเนี่ย วันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านดอนแก่นเท่า มัญจาคีรีขอนแก่นนะครับ หนังแก้บน ยิ้มยิ้มหน่วยแก่งคอนะครับ ฉายสองคืนนะครับ วันนี้ก็คืนสุดท้ายจบไปแล้วนะครับ จบไปประมาณเที่ยงคืนอ่า ก่อนเที่ยงคืนนิดๆ ก็เอาบรรยากาศช่วงกำลังรื้อจอนะครับ <laughs> ปูนแตก <laughs> ช่วงรื้อจอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสักนิดหนึ่ง <coughs> อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาอัปเดต หลายวันแล้วหลายอาทิตย์แล้วที่ไม่ได้ลงคลิปทาง YouTube นะครับ ก็เอามาให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ
วันที่ยี่สิบสี่เจอกันอีก
อ่า
ตรงนี้
วันที่สิบสี่ วันที่สิบ
ยี่สิบสี่
เอาแล้ววันที่เนี่ย
วันที่สิบแปดนั่นวันที่สิบนั่นบ้านบ้านหีแตกขึ้นบ้าน
เอาแล้วอันนี้เดี๋ยวที่ว่าใช้สามเมื่อ
เอาตัวนี้นะนะครับว่าวันที่ยี่สิบสี่ด้วยอ่าว่ายี่สิบสี่มาอีก
ยี่สิบสี่
ครับ เออ
ยูนิตเนี่ย
ครับของเขาเนี่ยแค่บน
เอาก็มันก็ส่วนกับไอ้งานเอกสาวด้วยนะ
เสาร์บ่อันเสาร์วันที่ยี่สิบ
อ๋อ
เออยี่สิบเอ็ดไปวิเชียรเออเออยี่สิบเอ็ดไปวิเชียรยี่สิบสองมาอันนี้มามาหนองเคียน
ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอกสาว
อ่า
วันที่ยี่สิบเอ็ดไปวิเชียร
เอ็ด วิเชียร
แล้วอันไหนต่อ
เออบ้านบ้านหนองเคียนที่เขาไปน่ะตีขี้เออที่ตีขี้น่ะ
หนองเขื่อน คันคันดำคือคันฟ้า
คันคันฟ้าใหญ่ฟ้าใหญ่
ฟ้าใหญ่ทั้งสามมือเลยบอกหึงนะ
เจ็ด เออให้สามหมื่นละดีแล้ว
อ่ะคือแสดงว่าเก็บเสร็จปุ๊บ
อ่าไปพุ่นเลย
ไปเลย
อืม
อ๋อ แล้วก็ยาวเลย
อยากอยากให้เราไปหลายๆ
อ่า
ใส่
อ่า
ใส่ว่าบ่รู้ว่าที่ให้เปลี่ยนคันบ่รู้ว่ามันกินน้ำมันน่ะ
อืม
อืมว่าคันนั้นกินน้ำมันเนี่ย